รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อชาวโลก พัฒนนิตยธรรมนะครับได้ให้การต้อนรับโดยการมอบมาลัย ดอกดาวเรืองสวยๆเพื่อ สพสพไพรบางของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยินดีต้อนรับท่านนะครับ ลำดับนี้กับผมนะครับ ด้านคุ้มครองสิ่งแวดล้อมสำนักงานนวัตกรรมและความร่วมมือสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์แห่งประเทศจีน ซี เอ เอส พร้อมคณะ
副督察，以及来自诺里铁心中学的教师。今天我们担任主持人和中文翻译。我们代表ปลายบาง镇警察局领导，我们非常ปลายบาง镇警察局。
ปรบมือต้อนรับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการตรวจสอบติด ลำดับที่สองดรอภินันท์เหลืองวิภัสสรที่ปรึกษากตตรคุณอาคมทีมประเสริฐที่ปรึกษากตตรสพบางครับบุญเสริมเม้งสิริที่ปรึกษากตตร คุณอรุณเป่งน้อยกตตร
กราบสามครั้ง
ตอนนี้เราจังหวะกล้องนิดนึงนะหลายกล้องวันนี้เรามาหลายนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนและผู้ใหญ่นะครับ เดินลุกเดินมาเลยค่อยๆเดินมา ในการทำงานของตำรวจปลายบางนะครับก็จะมีชุดสายตรวจชุดปฏิบัติการนะครับ มีความจำเป็นนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ไม่กระทำการ
ตัวด้านขวา ช้าช้า หมุนอีก
การปฏิบัติเลยครับยานพาหนะที่ใช้หลบหนีจำเป็นครับจะต้องพิสูจน์ทราบถึง สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดจนแน่ใจว่าปลอดภัย
啊，使用外形不能控制精神失常者。
โดยท่านพันตำรวจโทภาสกรกิติวณิชชานนท์นะครับรองผู้กำกับป้องกันและปราบปราม
ที่อยู่ด้านหลังนะฮะซึ่งเยอะก็ไม่รู้จะเอ่ยนามไหนก็ใจดีกว่าทุกสภนะฮะเท่าที่ผมเคยไปไปมาก็วันนี้ ก็ขอให้น้องๆที่มา
มันก็เหมือน one stop service อยู่ที่เดียวกันพนักงานสอบสวนเปรียบเทียบปรับจราจร
ครับผมดร.สิทธิศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะประธานที่ปรึกษาผู้บังคับการกองอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี นะฮะได้นำคณะกตลสภ.ปลายบางตลอดจน คณะของท่านมิสเตอร์คิงนะซึ่งท่านเป็น วุฒิสมาชิกและเป็นที่ปรึกษาใหญ่ของหน่วยงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะฮะได้มาร่วมงาน แล้วก็มาเยี่ยมเยียนกตลและข้าราชการตำรวจของสภ.
ปลายบางนะครับ โดยต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับปลายบาง หรือปลายบางหนึ่งนะฮะที่ต้อนรับ อบอุ่น แล้วก็เป็นมิตรภาพที่แสนดีระหว่าง ไทยและจีนนะฮะซึ่ง สิ่งต่างๆที่ได้ทำในวันนี้เราก็มาเยี่ยมแล้วก็มาตรวจ ดูว่าบางปลายบางเราเนี่ยมีอะไรที่จะต้องดูแลช่วยเหลือกันต่อไปนะฮะโดยทางมิสเตอร์คิงก็กล่าว ในที่ประชุมว่า อะไรที่ขาดเหลือ ทางมิสเตอร์คิงยินดีที่จะสนับสนุนโดยเฉพาะไม้งามไฟฟ้าซึ่งเดิมทีเรา ได้จัดซื้อมาอยู่แล้วหนึ่งชุด ตอนนี้มีการฝึกยุทธวิธีของสภ.ปลายบางทางมิสเตอร์คิงมองดูแล้วว่าน่าจะมีเพิ่มเติมใช้ให้แต่ละชุดจะเป็นงานปงานจราจรนะสองงานก็มีดำริที่จะส่งไม้งามไฟฟ้า มาให้ทางสภ.ปลายบางอีกจำนวนหนึ่งชุดในโอกาสที่อันใกล้นี้ครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับ ปลายบางและข้าราชการตำรวจตลอดจนข้าราชการตำรวจ ที่มาฝึกงานจำนวน สิบห้า ท่านเป็นระยะเวลา สี่ เดือนนะฮะก็ให้โอวาทให้น้องๆปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเรียนรู้ ยุทธวิธีหรือเรียนรู้ งานด้านต่างๆของโรงพักเพื่อนำไปปฏิบัติในอนาคตที่ตัวเองจะได้บรรจุ ลงในแต่ละสภ.หรือแต่ละสน.นะครับก็ขอขอบคุณทีมงานแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่เจ้าหลวงกตลไร้พรมแดนและกตลของปลายบางที่มาร่วมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับขอขอบคุณ